ให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวงมันเจ็บในสวงเมื่ออายหายไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไปทุกวันคืนนอนร้องไห้อีกเมื่อไรจะโชคดี สุริยนยามสนธยาจะกลับบ้านนาตอนสื่อเสียง ร้องเพลง จะยากจะจน
โอ้ท่ามึงเยอะ
หมดจะทนเต็มที่นักร้องมานา คนนี้จะกล่อมน้องอีและแฟนนะ
เพลงจบปรบมือให้กับสองสาวอีกครั้งครับ
เอ๊ ท่าจบเป็นไง
อยู่ไม่เคยนิ่งเลยคนนี้พยายามจะ
ทำไมทำไมแดนเซอร์
พยายามจะ พยายามจะปั้นให้เป็นนักร้องจะเป็นแดนเซอร์อย่างเดียว
แดนเซอร์วง
อ่
เลย
วงนี้ทำไมมันท่าเยอะจังเลย
า
เอา
สงสัยอยู่ท่าใหม่จันทบุรีแน่
น่าเป็นอย่างนั้นเลย
ปกติมันเต้นไม่ท่าเยอะขนาดนี้เดี๋ยวนี้มีท่าใหม่มาเยอะเลย
เอามันเยอะมันเยอะมันเยอะ
ค่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาคนเรามันก็ต้องมีบ้างแหละท่านู้นท่าเนี้ย
โอ้ โอ้โห
ใช่ไหมจะอยู่ท่าเดียวมันก็ไม่น่าดู
อะไร
ชอบแดนเซอร์
ท่าท่าท่าเต้นท่าเต้น
ทำไมอ่ะ
มีตะปิ้งด้วย
เขาเรียกเครื่องประดับ
พอ พอจะมีอีกสักชุดไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าอย่างส้มเนี่ยต้องสองชุด
ทำไมอ่ะ
อุ้ยปิดไม่มีของเขาใหญ่ ครึ่งสนามบอลนั่นน่ะ ไม่ธรรมดา
จะบอกว่าเอาไม่อยู่ว่างั้น
ใช่คุยกบคุยคุยคุยใหญ่คุยโต
อ่า เอาเอาเอาคุยใหญ่คุยโต
เออเรื่องจริงๆ
ใช่ อุ้ยได้สามร้อยอ่ะ ดีใจจังเลยอ่ะ
สับ
เออ
ไม่คิดเลยจะได้ตังค์ด้วยอ่ะ
เออ
ฝั่งนี้มีไหมคะ
เออมีไหมจะได้ครบห้าร้อย
เมื่อกี้แม่เมื่อกี้ฝั่งซ้ายเขาให้หนูไงแม่ ฝั่งขวาสักยี่สิบก็ได้หนูอยากได้ เดี๋ยวหนูไปสะสมหนูไปซื้อหวย
เดี๋ยวเขาจะว่าเราเป็นนักร้องบริโภคนะ
เออ
โอ
อืม
ถ้าเป็นคน้เห็นแก่เงินไปนะ
ย
ใช่
เอาเยียสองร้อยดิ
สิบ
เอามานะบ้าง
มีคนให้เห็นไหมขอบพระคุณค่ะ
พี่ส้มเราจะมายืนเขา
สาม สามสองนะคะสามสอง
เรา เราต้องหุ้น
สามสอง
ได้เยอะไหมอ่ะ
อ่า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 
อ๋อโอ้โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สามสองนะคะหนูจับได้สามสอง
อ่ะ
สามสองเลย
จะจะบอกว่าจับเลขได้สาม
สอง
เออ
สามสองแล้วสามสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามสอง
เวลาออกสามสามนะเวลาออกเป็นสามสาม
ไม่รู้เจ็ดแปดไหมเจ็ดแปด วันนั้นหนูก็จับเจ็ดแปด จับกับใบเฟิร์นหนูจับได้เจ็ดแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้พี่จับได้สามสี่นุช
โอ้ยสี่ห้าสี่ห้าแม่ขอโทษ
นุชเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้พี่จับ
จำผิดจำผิดสี่ห้า
ยังอีกไม่ใช่เมื่อกี้พี่จับได้สามกับสี่หนูจับได้สอง
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
เลขไหนอะเลขไหนอะสรุปเลขไหน
หกหนึ่งแม่หกหนึ่ง
เอา
หนูหนูไม่ธรรมดาหนูเคยบอกหวยเขาถูกมาไม่ใช่น้อยแม่หกหนึ่งสามสองสี่หกเจ็ดแปด